ผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นจะมาเล่นdialgaนะครับ มาเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ ตัวมังกรเรานะครับ มังกรเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคล็อกไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปอีกตัวนะครับ ปึ๊บพลังเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อไปก็ อัพเลเวล ผมจะให้สักร้อยเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนในตำนานนะครับ มันต้องร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บร้อยเต็ม max โอเค ไปต่อนะครับรี คุณสมบัติ อืมสิบครั้งนะครับ อืม ได้สีม่วงมาแล้ว ไม่รู้นะว่าตัวนี้สมควรจะใส่อะไรดีนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ และพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังป้องกัน พิเศษและกายภาพลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ถ้าเป็นสายโจมตีนะ อืม เมื่อเข้าต่อสู้มี เกราะป้องกันความเสียหายหนึ่งชั้น เมื่อป้องกันเท่ากับเลือดของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ผมใส่ damage ดีกว่านะ แต่ตัวนี้นะครับ ยังไม่รู้นะว่าตัวนี้มันต้องใช้ damage หรือว่าเป็น ป้องกันนะครับ ผมขอใส่ damage ไปก่อน โอเค ค่าความสนิทนะครับ ผมก็จะให้หมดเลยนะครับผม ตาม step เดิมนะ มีเท่าไหร่ให้เท่านั้นนะครับ ไปเลย ตัวมันเท่ดีนะผมว่านะ ตัววี ทำลายไปอีกทีนึง โอเค ไปต่อ ดูดูดู อืม จริงๆน่าจะเป็นเหล็กน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นน่าจะเท่นะ ผมดูไม่เหมือนมังกรเลยปะ เหมือนธาตุน้ำแข็งมากกว่า ความคิดส่วนตัวนะ อย่าด่าผมนะครับ ส่วนตัวล้วนๆ โอเค สามสิบแล้ว น่าจะได้สัก เท่าไหร่ดี สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงแล้วแหละ น่าจะได้แค่สี่สิบ โอเค สี่สิบแล้วนะครับ ไปต่อสิ ห้าสิบไหม ไม่ถึงแน่นอนอะ ได้สี่สิบหกนะครับ โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ปลดล็อกมีสามเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไปต่อ ปึ๊บ อืม อันติพลังหนึ่งร้อย บวกพลังโจมตีสองร้อยนี่แหละ โอเคนะครับ เอ่อ ผมจะใส่สามชิ้นก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้จริงๆ ค่อยจะเพิ่มให้นะครับผม เอ่อ โจมตัวนี้โจมตีเป็นคริหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โจมตีเป็น Special Attack นะครับ นั้นจะไม่บอกว่าครินะ ไม่มีครินะครับ อืม Special Attack นะครับ เพิ่มสปีดเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดนะครับ ฮิวเลือด ปรับเข้านี่นะครับ โอเค ใส่สามชิ้นนะครับ ไม่อยากใส่เยอะนะ เปลืองนะครับ กลัวเปลือง ไม่ใส่ ไม่ใส่ ประดับไม่ใส่นะครับ ผลการฝึกไม่ฝึกนะครับ ไม่ฝึกอะไรเลยนะครับ อืม สายฟ้าไม่กดไม่ฝึกนะครับ อัพไม่อัพยีนไม่ยีนนะครับ โอเค มาจัดทีม จัดทีมกันดีกว่านะ ตัวนี้เป็นธาตุเหล็กนะครับ ธาตุเหล็กจะไปใส่กับตัวอะไรดีวะ มาเรามาอ่าน skill กันดีกว่านะครับ passive ติดตัวนะครับ ในการต่อสู้ทุกรอบ เพิ่มเกราะคุ้มกัน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอช พี โปเกมอน หนึ่งตัวนะครับ พลังโจมตีศูนย์นะครับ แบบเดียว โอเค ประมาณนั้นนะ นะ skill ต่อไปนะครับ ธาตุเหล็กนะครับ สร้างความเสียหายธาตุเหล็ก Special Attack ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตี แปดสิบ นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ skill นี้นะครับ มา skill ต่อไปนะครับ เป็นธาตุสายฟ้านะครับ สร้างความเสียหายธาตุสายฟ้านะครับ Special Attack ทำให้ศัตรูสามารถ ใช้ได้เพียง skill เดียวนะครับ พลังโจมตีนะครับ มีผลสาม turn นะครับ สามรอบนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆคือถ้าเราโจมตีปุ๊บ เอ่อ โปเกมอนศัตรูก็จะโจมตีเราได้แค่เป็น skill ธาตุโจมตีนะครับ ไม่สามารถ heal หรืออะไรได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ บังคับใช้นะครับผม โอเค skill ที่ น่าจะดีที่สุดนะคิดว่านะครับ สร้างความเสียหายธาตุมังกรนะครับ Special Attack ปล่อยแล้วทำให้ ส่วนตนอัมพาตนะครับ น่าจะเป็นปล่อยแล้วตัวเองจะอัมพาตนะ มา skill ต่อไปนะครับ เป็น ulti นะครับ สร้างความเสียหายธาตุเหล็กนะครับ Special Attack Def และ Special Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลสามรอบนะครับ ลด ลดน่าจะลดของศัตรูนะครับ ไม่น่าลดของตัวเองแน่นอนนะครับ โอเค ไปกันเลยดีกว่านะครับ เอาไปตัวเดียวเลยดีกว่านะครับ พลังอยู่ที่สองล้านกว่านะ จะได้ไม่ ไม่ต้องไปพึ่งตัวอื่นนะ ขอลองสักสามล้านแล้วกันนะครับ เป็นไงมาตัวเดียว โอ้โห เจอทีมบิน ปึ๊บ ปล่อย auto นะครับ เรา speed เราตามแน่นอนนะครับ อู้ มีธาตุสายฟ้าด้วยนี่แหละครับ มันดีอย่างนี้แหละ ธาตุมังกรแล้วก็ธาตุสายฟ้านะครับ โอ้ย หลบได้ หลบได้ มัน เจาะดินอยู่ มุดดินอยู่เหรอ หายครับ หาย ไป มันติด มันติดมึนอยู่ที่หัวอยู่นะครับ แต่คือมันยังโจมตีเฉยอยู่เลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ดีนะครับ skill มันหลากหลายดีนะผมว่านะครับ อืม เมื่อกี้สามล้านใช่ไหม สามล้านสามลองสามล้านเก้าสิใช้ทีมอะไรกันเลยนะครับ พลังผมยังไงก็สูงกว่าอยู่แล้วนะ โอ้โห ทีมสายฟ้า แต่ก็หายอยู่นะครับ ปื๊บ ปุ้ย ไม่หาย ผมว่า skill ก็แรงใช้ได้นะครับ ถ้าทำดีๆ ใช้ได้เลยนะครับ ผมว่า ถึงมันจะเป็นตัวเก่าแล้วก็เถอะนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเก่งได้แหละนะครับ แต่คือก็ยังไม่ ยังไม่สุดนะ ผมว่าต้องเป็นร่าง master นะ มันถึงจะเก่งนะครับ ผมว่านะ ตัวนี้ตัวปกตินะครับ ร่าง master นะครับ ร่าง Resonance นะครับ มาเจอร่างนี้นะ ก็น่าจะเก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ skill มีลูกเล่นเยอะขึ้นทุก skill เลยนะครับ เดี๋ยวขอดู master หน่อยนะครับ master นิดนึงนะครับ master นี่ก็มีอะไรเพิ่มขึ้นอีก เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ร่าง master ไม่มีตัวกระจอกนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะ ตัวนี้ก็แจ๋วเหมือนกันนะครับ แจ๋วกว่าอีกมั้งผมว่านะครับ โอเคครับ สรุปว่าตัวนี้พอเล่นได้ครับ ถ้าเป็น master ยิ่งโคตรเก่งนะครับ ผมว่านะ จากเท่าที่ดูนะครับ แต่ต้องลองทำก่อนนะครับ ค่อยจะมาบอกว่าเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เจอกับคลิปหน้านะครับ เจอกับตัวสายฟ้านะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับ มีร่าง master ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หลับฝันดีครับ